สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชครับวันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่17นะครับ วันที่17วันนี้จะมาเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศลาวครับ มาครับผมไม่พูดอะไรมากและพาฟังคำเตือนแล้วรับชมกันเลยดีกว่าครับ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและ เอาไปใช้ คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้พี่น้องครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับมาครับฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำครับอันนี้จะเป็นภาพรวม เป็นบนล่างนะครับพี่น้องครับเป็นเลขบนและเลขล่างรวมกันอยู่ในนี้ แต่ตัวสูตรนี้ จะเน้นที่บนแต่ผมจะมีทั้งเลขบนเลขล่างมันจะอยู่ด้วยกันเลยนะ มาดูครับ เมื่อฝากคำเตือนแล้วทีนี้มาดูตัวสูตรเลยผมจะวางไว้อยู่4ตัวเหมือนทุกงวด3งวดแล้วนะครับไม่เข้าพี่น้องครับ3งวดแล้วไม่เข้าอ่ะ มาดูครับสูตรที่1ผมไม่ใช้ร้อยบนบวก1 1ร้อยบนคือ9 9บวก1ได้0ครับคำนวณเลยนะ1 0บวก1ได้1เราจะได้1กับ0ส่วนหลักหน่วย อันนี้จะอยู่ที่10และหน่วย จะบนหรือล่างอ่ะมาดูกัน สูตรที่2ครับผมให้ใช้พันบวกหลักหน่วยครับพันเป็น3หน่วยเป็น6 3บวก6เป็น9เราใส่9ลงไปครับ9บวก2เป็น11ครับ9บวก2เป็น11มาต่อพี่น้องครับอ่ะ ผมจะใช้ไม่ใช้เป็นเลขปักหลักนะครับผมจะใช้เป็นเลข อ่ะถ้ามันวิ่งถ้ามันชนมันใช้ตัวไหนก็จะเน้นตัวนั้นอย่างวันนี้สูตรนี้ได้0กับ1สูตรนี้ได้9กับ1ก็จะมาชนกันที่1นะครับพี่น้องครับจะมาชนกันที่1อ่ะดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจอ่ะเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อมันเราจะชื่ออะไรก็ชื่อไป แต่งวดนี้เมื่อกันชนที่1ผมจะพา วิ่ง1หรือรูด1ในงวดสุดท้ายครับอ่ะส่วนงวดสุดท้ายค่อยว่ากันเราคำนวณจากงวดที่ออก 4 4 3 9 4 6 มาออกเลยครับออก 9 1 7 3 1 8 ก็จะมาถูก1ตัวนี้แหละ จะมาถูก1ตัวนี้แหละมาดูงวดต่อไปครับ ร้อยบนคือ3ครับ3บวก1ได้4 4มาบวก1ได้5พันบวกหลักหน่วยพันคือ7บวก8เป็น15เราได้5 5บวก2เป็น7เราได้5กับ7ชนไหนครับชนที่5พี่น้องครับชนที่เลข5ตัวนี้ เราก็จะได้รูด5วิ่ง5 พี่น้องดูเอามันจะไปบนหรือล่างแต่ณขณะนี้มันมาบนเนาะ1ตัวนี้มาบนและงวดนี้ครับคำนวณจากงวดที่ออก91 73 18มาออกเลยครับ03 94 56จะเข้าที่5และ4ตัวนี้ก็จะเข้าที่มี4ด้วยตัวหนึ่งที่มันเข้าอันนี้มี1กับ9มี1ตัวเดียวมาครับสรุปเราจะได้วิ่งรูดที่1นะอย่างงวดนี้และงวดนี้ได้วิ่งรูดที่5อันนี้ถูก18อันนี้ออก56สูตรนี้มี4ติดมาด้วย มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับผมพาคำนวณงวดที่ออก9456นี้นะ มาครับ หลักร้อยบนคือเลข4งวดนี้4ไปบวก1ได้5ครับ5ไปบวก1ได้6ครับ พันบวกหลักหน่วยบน พันคือ9 9บวก6เป็น15เราได้5บวก0ได้5 5บวก2ได้7เราจะได้ที่5กับ7ถ้าชนมันก็จะชนที่5ตัวนี้พี่น้องครับมันจะมาชนที่5ตัวนี้ เราคำนวณจากงวดที่ออก94กับ56มันก็จะมาออก91กับ52เราได้วิ่ง5รูด5ก็จะมาที่52พี่น้องครับ มาครับมาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับมันจะได้เลขอะไร หลักร้อยบนงวดนี้คือเลข1ครับ บวก1จะได้2บวกอีก1จะได้3พันบวกหลักหน่วยบน9บวก2เป็น11ได้1 1ไปบวก0จะได้1 1ไปบวก2จะได้3มา ชนที่3ถ้าสูตรเดินต่อ เราจะได้วิ่งที่เลข3ไม่รู้จะบนหรือล่างแต่จะต้องมี3งวดนี้ มาครับแล้วทีนี้ถ้า3มามันจะได้3ไหน ผมจะพา จับชนเลยนะทีนี้ ถ้า3มา ตัวที่ชนนะ ผลชนตัวแรก38 39 38 39 34 32 อันนี้จะเป็น83นี้จะเป็น93นี้จะเป็นที่43อันนี้จะเป็นที่23แล้วถ้า1ตัวนี้มาครับทีนี้ อันนี้จะมี1ด้วยนะ ถ้า1ตัวนี้มาครับ เราจะได้ที่18 19 18 19 9เด่นนะครับวันนี้พี่น้องครับ9เด่นมาก18 19 12 14ครบแล้วครับ มาจะได้อยู่แบบนี้ อันนี้มันไม่เลขปักหลักนะพี่น้องครับมันก็จะหลายตัวหน่อยนึงมันไปทั้งบนทั้งล่าง81 91 21 41อ่ะผมจะคัดเด่นแล้วนะครับทีนี้พี่น้องครับ1 2 3 4 12หางครับ ปกติจะใช้อยู่2หางเอาเลขปักหลักชนมันไม่มาผมเปลี่ยนแนว ก็ลองใช้จะเป็นเลขวิ่งถ้ามันมาถ้าตามสถิติ มันจะอยู่ที่หลัก10พี่น้องครับถ้ามันอยู่ในหลัก10ตัวที่ผมชนคือ ผมจะให้วิ่งที่9นะครับพี่น้องครับวิ่ง9รูด9นะ ตัววิ่งวิ่ง9วิ่งรูดนะ ที่9และ เดี๋ยวนะครับ ที่9กับ8แต่ตัวชี้ขาดผมชอบ9งวดนี้9รอง8ครับวิ่งรูดที่9งวดนี้ แล้วถ้าเลขของเรานี้ถ้าตามสถิติถ้ามันชนกันพี่น้องครับ งวดนี้ชนกันที่1มา18อยู่หลัก10งวดนี้ชนกันที่5มา56และงวดนี้ชนกันที่5มา52และงวดนี้ชนกันที่3พี่น้องครับถ้า3อยู่ในหลัก10ตัวที่จะเด่นขึ้นมาทันทีคือ38และ39อยู่ไหน39เพราะผมวิ่ง8วิ่ง8วิ่ง9รูด9แต่ไม่รู้ว่าจะบนหรือล่างแต่อันนี้ถ้าตามสถิติมันจะมาบน ถ้า3อยู่ในหลัก10 3 4 3 2มันก็จะมีแค่ตัวนี้แหละตัวเด่นถ้า9กับ8มาพี่น้องครับคู่ชุดมันถ้ากรณีมันไม่มาในชุดนี้ ถ้า9มานะ ถ้า9ตัวนี้มาอันนี้เราไม่คิดจุดนี้นะครับกรอบนี้เราจะละไว้12หางนี้ไม่เกี่ยวกับ9ครับเพราะ9มันไม่มีอยู่ในสูตรมันเป็นเลขเด่นผมชนข้างนอก ผมชนข้างนอก โอเคพี่น้องครับตัว อันนี้มันถ้ามันตามสถิติมันจะอยู่บนแต่9กับ8นี่ตัวที่ผมให้รูด9เนี่ยผมว่ามันมาแน่แหละ9กับ8แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่บนหรือล่าง ถ้าติด9นะทีเนี้ย ในนี้มันก็จะมี1991แต่มันไม่ได้เข้าหลักตัวนี้มันอาจจะมาบน อาจจะมาล่างก็ได้ครับที่9119นี้นะ ผมจะเขียนกรอบนอกดีกว่า ถ้า9มาจะได้19กับ1 1991นี่นะถ้า9ตัวนี้มานะ ผมว่ามาแน่แหละวันนี้9กับ8 9119เอามันก็มีอยู่ในนี้แล้วนี่โอ้98 89 90 09ถ้าในกรอบ9มานะครับผมว่าน่าจะชนที่อยู่ประมาณตัวนี้ หรือ 91 94มี94และ49ปิดหัวปิดท้าย วิ่ง9รูด9ถ้าเลขวิน6ตัวพี่น้องครับ6ตัวนะเลขวิน8 9 8 9 7 1 4 2นี้วินบนล่าง6ตัวนะครับพี่น้องครับเลขวินมีโอกาสมาก นี้วินบนล่าง ถ้าใครชอบสาย9ในนี้ก็มี9นะครับ มี91ของเราด้วย มี94 98ถ้าตามหลักสูตรของเราช็อตชนกันมันจะอยู่ที่หลัก10ก็คือ3ตัวนี้ แล้วถ้า3มันอยู่ในหลัก10ผมเอามาชน9กับ8ที่มันเด่นที่สุด ก็จะได้ที่38 39และ83 93แต่เนื่องด้วยถ้ามันมาในหลัก10 3มามันก็จะมีอยู่แค่นี้ แต่ถ้า9มาตัวอื่นไม่มาคู่ชุด3มันก็อยู่ในประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้าตามสถิติมันจะอยู่บนเนาะ โอเคพี่น้องครับเลขมันก็คงอยู่ประมาณนี้แหละ ตัววิ่งผมให้วิ่ง9รูด9โอเคครับ จับชน3อยู่ในหลัก10ถ้ามันมาบนมันจะได้39กับ38 2หางนี้เด่นที่สุดแล้วถ้ามันไม่มาในนี้จะมองมาในกลุ่มเลขวินพี่น้องครับเลขวิน6ตัวนี้6ตัวนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าใครชอบเสี่ยงวัดดวงก็2หางนี้38 39คู่ชุดในนี้มัน9ชุดแต่ผมเลือก2ชุดนี้ อันนี้ถ้ามาบน3 9 นี้มีสิทธิ์มาบนล่างถ้า 9 มาอยู่ในชุดนี้ พี่น้องชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้น ปกติผมจะใช้ที่ 4 หางมันไม่เข้ามันเลขน้อยตัว ผมลองขยับมาเป็นเลขวิ่ง แบบไหนมันจะ work กว่ากันอันนี้เป็นสูตรที่นำทาง เป็นไกด์สำหรับสูตรหนึ่ง ไว้เทียบดูกับเลขปักหลักเลขปักหลักมันได้น้อยหางมันมี4หางแต่โอกาสมันก็จะหลุดบ่อย เนื่องจากมันน้อยตัวเนาะพี่น้องครับก็ตามธรรมดาเรื่องปกติ ถ้าน้อยมันก็อาจจะหลุดแต่ถ้าเยอะ มันก็มีโอกาสถูกเพราะมันมีหลายตัวกับน้อยตัวแค่นั้นแหละง่ายๆถ้าพี่น้องชอบ ชุดไหนก็ใช้ชุดนั้นครับโอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกคนครับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ